ไหน กำลังสงสัยอยู่ว่าโครงแก๊สปิคนิคสามารถใช้ได้กับถังแก๊สปิคนิครุ่นไหนบ้าง มาดูกันค่ะวันนี้มาดูกันค่ะ โครงแก๊สปิคนิคเดี๋ยวแอนจะแนะนำให้ดูนะคะ โครงแก๊สปิคนิคสามารถใช้ได้กับถังถังแก๊สปิคนิคหนึ่งกิโลและสี่กิโลค่ะ โครงแก๊สปิคนิคของเราจะใช้งานร่วมกับถังแก๊สปิคนิคหนึ่งกิโลและสี่กิโล เดี๋ยวแอนแนะนำให้ดูนะคะ โครงแก๊สปิคนิค จะมีจานรองโครงแก๊สฝักบัวพร้อมกับนมหนู ฝักบัวพร้อมกับนมหนูค่ะลูกค้า โครงแก๊สปิคนิคของเราจะจะเหมาะกับคนที่มีพื้นที่จำกัดในการทำกับข้าว คนอยู่หอพัก คนอยู่อพาร์ตเมนต์อย่างนี้ค่ะ ลูกค้า คนที่สามารถนำโครงแก๊สปิคนิคไปใช้งานร่วมกันได้ค่ะ การใช้งานของโครงแก๊สปิคนิคกับถังแก๊สปิคนิคก็สามารถใช้งานง่ายค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจุดให้ดูนะคะ เราหมุนแก๊สขึ้นมาช้าๆ แล้วก็จุดอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ ไฟที่จะได้ก็คือเปลวไฟเป็นอย่างนี้ค่ะ ขยับเข้ามาค่ะตากล้องค่ะ ขยับเข้ามาค่ะ เปลวไฟที่ได้ก็จะมีเปลวไฟกระจายทั่วทำให้ความร้อนกระจายทั่วหม้อค่ะ อันนี้การใช้งานง่ายนะคะ เดี๋ยวการทำกับข้าวแล้วก็สามารถทำกับข้าวได้เลยค่ะ